วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ตั้งอยู่ที่อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ชื่อเดิมศูนย์ฝึกวิชาชีพขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2523 ตั้งอยู่เลขที่ 172 หมู่ที่ 3 ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ 56 ไร่ ปัจจุบัน สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปรัชญาวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น รู้เวลา รู้หน้าที่มีวินัย เก่งการเรียน อัตลักษณ์ความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ศาลาไหมไทย มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 130 คน จำนวนนักเรียนนักศึกษาระดับปวช และระดับปวส และปริญญาตรี รวมทั้งสิ้น 2,086 คน บริหารงานโดย นายลำปางเพชร พันเพชร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น นายสุขสันต์ วงศ์ชมพู รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวิโรจน์ บุญชื่น รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายกิติภาส นั่งสูงเนิน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายณัฐพล ชัยน้อย รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ การจัดการเรียนการสอนปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบนอกระบบและระบบทวิภาคี ระดับ ปวช ระดับ ปวส และปริญญาตรี วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มีสาขาวิชาที่จัดการเรียนการสอนภายใต้ศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในปีการศึกษา 2560 เริ่มดำเนินการเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาช่างอากาศยาน Aircraft Maintenance โดยได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยซานตงเจียวทง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 สาขาวิชาช่างอากาศยานได้รับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย CAAT ให้เป็นสถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดิน หลักสูตร Aircraft Maintenance License Aeroplanes Turbine AMEL B1.1 เลขที่ MTO 0004 เรียกสั้นๆว่าโรงเรียน 147 ซึ่งได้รับการรับรองเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศไทย เป็นแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และแห่งที่ 3 จากจำนวน 6 แห่งที่เปิดสอนสาขาวิชาช่างอากาศยานของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในปีการศึกษา 2566 เริ่มดำเนินการเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า และในปีการศึกษา 2567 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี เทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล เพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงานในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ อีกทั้งยังได้ทำความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ และการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยียานยนต์อีซูซุ โคจิเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ ตามความร่วมมือการจัดการศึกษาร่วมกับบริษัทโคยูฮามอเตอร์จำกัด นอกจากนี้วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นยังมีศาลาไหมไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดขอนแก่น เพราะเป็นหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 เพื่อใช้เป็นศูนย์สืบสานพระราชปณิธาน งานศิลปาชีพด้านผ้าไหม และผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของภาคอีสาน รวมทั้งเป็นศูนย์อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสาน ในปีพุทธศักราช 2559 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ได้รับงบประมาณในการจัดตั้งโรงงานต้นแบบถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งทอนาโนเป็นแห่งที่ 3 ของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น และยกระดับมาตรฐานสิ่งทอทั้งระบบ ตลอดระยะเวลา 44 ปี วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษาเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนให้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน ภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ของประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมอนาคต New S Curve อุตสาหกรรมการบิน และอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และในปัจจุบันวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2567 ถึง 2571 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการอาชีวศึกษา ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2567 และได้รับหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย GI สินค้าผ้าไหมมัดหมี่ชนบท ตามที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ได้ประกาศขึ้นทะเบียนผ้าไหมมัดหมี่ชนบท เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย Geographical Indication GI ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ พุทธศักราช 2546 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2558 จากการมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษา โดยมีผู้บริหาร คณะครูบุคลากรที่นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนานักเรียนนักศึกษา ประชาชนในท้องถิ่นอำเภอชนบทและอำเภอใกล้เคียง และสืบสานรักษาต่อยอดวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นของชาวอีสาน สนับสนุนชุมชน สร้างโอกาสให้กับผู้เรียนยกระดับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้มีรายได้สูง สู่มาตรฐานสากล ทำให้วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ผลิตกำลังคนเพื่อพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงและยั่งยืน และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สืบไป